INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมกับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพรามโมโมเดลหรืออื่นๆนะครับผมขอแค่มีกล่องเราก็จะทำการแกะเอามาให้ดูกันจะจะกันไปเลยว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมแต่จริงๆแล้วไม่มีกล่องแล้วก็แกะเอามาให้ดูอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าเราอยากจะรีวิวของเล่นต่างๆ ให้น้องๆหนูๆทางบ้านได้รู้จักกันนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ผมก็เช่นเคยเลยกับการรีวิว cardfight Vanguard นะครับผมในชุด BT05-1 ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาว่ากันด้วยของ skill ต่างๆของ unit ใน clan เนโอเน็กต้ากันนั่นเองนะครับผม และเช่นเคยครับผมกับพิธีกรดำเนินรายการสำหรับในวันนี้นั่นก็คือพี่ชินนั่นเองสวัสดีครับ นะครับผมสำหรับ clan เนโอเน็กต้านะครับผมก็เป็น clan ที่ปรากฏตัวครั้งแรกในชุด BT05-1 นะครับผมก็สามารถซื้อ 4 กล่องแล้วนำไปจัดกันเล่นได้เลยนะครับผมและนั่นนะครับผมว่ากล่องนี้นั้นมีการวางจำหน่ายแล้วนะครับผมสามารถหาซื้อจับจองเป็นเจ้าของนะครับผมได้ตามร้านค้าชั้นนำละแวกใกล้เคียงบ้านของท่านนะครับผมหรือถ้าเกิดหาซื้อกันไม่ได้จริงๆแล้วก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook ของพี่ชินเลยนะครับผมทางกล่องข้อความนะครับที่เอาไว้กระซิบคุยกันนะครับผมน่าจะอยู่ แนวบนขวาของหน้าจอ Facebook ของน้องๆนะครับผมโอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็คงจะต้องไปดูเรื่อง skill ต่างๆกันนั่นเองครับผมซึ่งมีทั้งหมด 22 unit ด้วยกันรับรองว่าเต็มอิ่มกันแน่นอนนะครับผมโอเค ถ้าอย่างนั้นเรามาลุยกันเลยดีกว่าว่ามี skill และลูกเล่นต่างๆอย่างไงบ้างนะครับผมสำหรับพี่ชินการรีวิวครั้งนี้คงต้องขอเริ่มที่เกรด0เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ใบแรกกันเลยกับ P9 เอฟเฟกก็คือไม่มีดังนั้นข้ามครับอ้าวเราจะพูดทำไมเนี่ย trigger ก็จะมี Critical Trigger นะครับผมซึ่งไม่มีเอฟเฟก Draw Trigger ก็ไม่มีเอฟเฟกนะครับผม Heal Trigger ก็ไม่มีเอฟเฟกดังนั้นข้ามเลยนะครับ ดังนั้นก็จะเหลือแค่ 2 ใบนะครับผมที่มีเอฟเฟกนั่นเอง เดี๋ยวขอมาเริ่มที่ Stand Trigger ก่อนละกันนะครับผมกับ Watering Elf นั่นเองครับผมหรือก็คือหนูเอลฟ์ที่คอยช่วยรดน้ำต้นไม้ดอกไม้นั่นเองนะครับผมความสามารถประเภท Active เกิดที่ช่อง rear guard เท่านั้นนะครับผมมีค่า cost เป็นนำ unit นี้เข้าสู่ soul ให้เลือกการ์ด clan เนโอเนกตาของคุณนะครับผมไม่เกิน 1 ใบ unit นั้นพลังโจมตีบวก 3,000 จนจบ turn นั่นเองเดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูดีกว่า สมมุติเป็น แบบนี้ มีอย่างนี้ก่อนนะครับผมพี่ชินก็ call unit ตัวนี้ลงมาอยู่ในสนามจะอยู่ช่องไหนยังไงก็ได้ จากนั้นใช้เอฟเฟกต์ครับผมนำ unit ตัวนี้เข้าสู่ soul และเลือก unit 1ใบบวกพลังโจมตี 3,000 จนจบ turn นั่นเอง ดังนั้นพี่ชินก็อาจจะเลือกใบนี้บวกพลังโจมตี 3,000 ก็ได้ หรือจะเลือก rear guard ใบอื่นก็ได้นะครับผม ที่สำคัญก็คือมันบวกจนจบ turn นั่นเอง ดังนั้นถ้าเกิดมีโอกาสได้ stand ขึ้นมา พลังที่บวก 3,000 ก็จะยังไม่หายนั่นเองครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นอีก unit หนึ่งที่ดีมากๆ แถมเธอก็เป็น stand trigger อยู่แล้วด้วย ดังนั้นก็เหมือนกับว่าเอาไปใช้กับ unit ที่รอการ stand ก็จะดี หรือจะใช้กับ vanguard เพื่อจะต่อ boost ที่ถึง 20,000 ก็ดีเช่นเดียวกัน เป็นอีก unit หนึ่งที่เก่งมากๆครับผมกับ Watering Elf นั่นเอง คราวนี้มาดูเกรด0ตัวสุดท้ายหรือคือตัวเริ่มด้วยนั่นเองครับผมกับ Shield s i s q u i นั่นเองนะครับผม ความสามารถมีถึง 2 อย่างด้วยกัน ความสามารถอย่างแรกก็คือเมื่อ unit clan เนโอเนกตาใบอื่น ride ทับ unit นี้ คุณสามารถ call unit นี้ลงช่อง rear guard ก็ได้นั่นเอง นั่นก็คือเป็นความสามารถเรียกได้ว่า Forerunner หรือก็คือสมมติเริ่มต้นอย่างนี้ก่อน เข้า turn ปุ๊บ เอาเกรด1 ride ทับลงไป แล้วก็สามารถ call unit นี้จาก soul เข้ามาในช่อง rear guard ได้นั่นเองครับผม ไม่จำเป็นต้องช่องนี้นะครับ จะช่องไหนยังไงก็ได้นั่นเองนะครับผม นี่เป็นความสามารถอย่างที่ 1 ของเขานั่นเอง ความสามารถอย่างที่ 2 นะครับผม นั่นก็คือ นำ unit นี้ไปไว้ใบบนสุดของกองการ์ดของคุณนะนี่เป็นค่า cost นะผมเดี๋ยวขออีกทีหนึ่งความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เท่านั้น มีค่า cost ก็คือนำ unit นี้ไปไว้ใบบนสุดกองของกองการ์ดของคุณนะครับผม เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้า hit นะครับผมต้องฮิตด้วยนะครับ ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan เนโอเนกตาสามารถจ่ายค่า cost ก็คือนำใบนี้ไปไว้ใบบนสุดของกองนั่นเอง และให้หาการ์ดชื่อ Blade s i s q u i ไม่เกิน 1 ใบจากกองการ์ดของคุณนะครับผม และ call ลงช่อง rear guard ในสภาพที่ rest แล้วจากนั้นสลับกองการ์ดนั่นเองครับผม เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าไอ้ Blade s i s q u i นี่คือตัวไหน นี่ก็คือร่างเกรด1เอ้ยไม่ใช่ใบนี้ครับผมขออภัย คือร่างเกรด1ของ Shield s i s q u i นั่นเองครับผม ก็จะเป็นร่างที่ต่อเนื่องกัน เอางี้เดี๋ยวใช้ความสามารถให้ดูดีกว่า เดี๋ยวก่อนอื่นก็คงจะต้องทำการ ride unit นี้นะครับผม แล้วก็ call ลงช่วงข้างๆก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นมาแถวหน้าเลย อาจจะหา unit อะไรมาต่อ boost ก็ได้นะครับผมเพื่อจะได้พลังโจมตีสูงๆหน่อย จากนั้นเมื่อนำ unit นี้โจมตี vanguard ฝ่ายตรงข้าม ถ้าเกิดโจมตีฮิตก็คือฝ่ายตรงข้าม ไม่ป้องกันหรือป้องกันแล้วกันไม่อยู่นะครับผมไม่ว่าจะยังไงก็ตามความสามารถเขาจะทำงานนะครับผม นั่นคือนำตัวนี้ไปไว้ใบบนสุดของกองการ์ดเรานะครับผม จากนั้นก็ให้หา Blade s i s q u i จากในกองการ์ดทำการ call เข้ามาในช่องนะครับผมซึ่งจะเป็นช่องไหนยังไงก็ได้นะครับ เพราะว่าเอฟเฟกนั้นไม่ได้ระบุว่าจะต้อง call ลงช่องเดิมนะครับผมนั่นเอง จากนั้นพอ call ปุ๊บแต่บังคับจะต้อง call ในสภาพ rest เท่านั้นนะครับผมดังนั้นก็คือจะสั่งตีต่อไม่ได้แล้วนั่นเอง หรือจะ call ในช่องนี้ก็ได้ ช่องไหนก็ได้เพื่อเอาไว้เผื่อจะเอ๊ะ call ไว้ช่องนี้ไว้ turn หน้าไว้บุกต่อ หรือจะ call ช่องนี้นะครับผมเอาไว้ turn หน้าไว้ต่อ boost ยังไงก็ได้ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับผมนี่จะเป็นแล้วก็จากนั้นก็สลับกองการ์ดด้วยต้องอย่าลืมนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะอยู่ใบบนสุดของกองการ์ดซึ่งไม่ดีนะครับเอฟเฟกก็จะเขียนไว้ด้วยว่าต้องสลับกองการ์ดนั่นเอง ดังนั้น ความสามารถของชิลซิสควายก็คือความสามารถในการวิวัฒนาการตัวเองให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเมื่อโจมตี hit vanguard นั่นเองครับผมซึ่งจากเกรด0ก็จะกลายเป็นเกรด1นั่นเองนะครับนี่คือความสามารถของชิลซิสควายนั่นเองครับผมเรียบร้อย ขั้นก็จะมาดูเกรด1ตัวถัดมาบ้างดีกว่าครับผมซึ่งเดี๋ยวขอต่อเนื่องกับเบลดซิสควายก่อนละกันซึ่งความสามารถจะคล้ายๆกับชิลซิสควายเลยนั่นเองครับผมความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เท่านั้น มีค่า cost เป็นนำ unit นี้ไปไว้ใบบนสุดของกองการ์ดซึ่งเหมือนกันเลยนะครับผมเมื่อ unit นี้ทำการโจมตี hit vanguard นะครับผมต้องโจมตีสำเร็จถ้า vanguard ของคุณเป็น clan เนโอเนกต้านะครับผมสามารถจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่ายให้หาการ์ดที่ชื่ออัศวินแห่งพืชพันธุ์ยีนไม่เกิน1ใบนะครับผมจากกองการ์ดของคุณ call ลงช่อง rear guard ช่องไหนก็ได้ ในสภาพที่ rest จากนั้นก็สลับกองการ์ดนั้นซึ่งการ์ดที่พูดถึงนะครับผมอัศวินแห่งพืชพันธุ์ยีนก็คือใบนี้นั่นเองครับผมซึ่งก็จะเป็นร่างเกรด2ของเซตนี้นั่นเองนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวมา เรียกได้ว่าต้องยกตัวอย่างให้ดูก่อนดีกว่าอ่ะสมมุติพี่ชินมีอันนี้เป็น vanguard ก่อนตัวนี้ก็อยู่ช่องข้างๆละกันนะครับผมแล้วก็มี unit ไว้ต่อ boost อะไรก็ได้อ่ะจะได้ตีฮิตนะครับผมจะได้ตีแรงๆหน่อยสมมุติเอาเบรซิสควายโจมตีนะครับผมต่อ boost อะไรแล้วก็ตามและตี hit vanguard นะครับผมเกิดอะไรขึ้นเราสามารถจ่ายค่า cost ครับนั่นคือเอา unit ตัวนี้ไปไว้ใบบนสุดของกองการ์ดและก็หาอัศวินแห่งพืชพันธุ์ยีนนะครับผมมาช่อง rear guard ช่องไหนก็ได้ในสภาพ rest นะครับผมหรือก็คือต้องตะแคงนั่นเองอ่ะสมมติเอามาช่องนี้ก็ได้อ่ะหรือจะช่องนี้ก็ได้ยังไงก็ได้นะครับผมและแน่นอนว่าถ้าเกิดอยู่ในสภาพ rest ก็จะทำการโจมตีไม่ได้แล้วนั่นเองต้องรอ stand trigger นะครับผมแต่อาจจะโชคดีได้ stand อาจจะตีต่อก็ได้นะยังไงก็แล้วแต่ละกันนะครับผมและแน่นอนครับผมว่าอย่าลืมสลับกองการ์ดด้วยนะครับนี่จะเป็นความสามารถของ Blade Sis Quai นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นความสามารถที่เรียกว่าเอามาวิวัฒนาการตัวเองได้นั่นเองนะครับโอเคมาดู unit เกรด1ตัวถัดมาบ้างดีกว่าว่าเป็นความสามารถอะไรบ้างนะครับผมนั่นก็คือ ตัวนี้ก่อนดีกว่า สุภาพสตรีแห่งป่าแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับผมความสามารถประเภท Active เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้มีค่า cost เป็น rest unit นี้และเลือกทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะครับผม สมมุติสั่งใช้งานแล้วกันสมมติอยู่ช่อง vanguard นะครับผม ทำการ rest unit นี้แล้วก็เราจะได้ความสามารถในการทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะครับผมแล้วก็ได้ทำการจั่วขึ้นมา1ใบนั่นเองก็คือสามารถสับเปลี่ยนการ์ดบนมือได้นั่นเองครับผมเพียงแต่ว่าถ้าเกิดใช้ความสามารถนี้ unit นี้ก็จะอยู่ในสภาพ rest ซึ่งหมายความว่านำไปโจมตีหรือต่อ boost ไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับผมก็ขอให้ระวังในของการใช้นิดนึงนะครับผมแต่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยถ้าเกิดบนมือไม่ดีก็อาจจะเปลี่ยนการ์ดบนมือไว้ก่อนนะครับผมเผื่อไม่มีเกรด3แบบนี้จะได้ช่วยกันหานั่นเองครับผม เกรด1ใบถัดมาครับผมกับนี่เลย Lily Knight of the Valley นะครับผมความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เท่านั้น เมื่อ unit ตัวนี้นะครับผมทำการ boost ให้การ์ดชื่อ Iris Knight นะครับผม unit ที่ถูก boost ก็จะพลังโจมตีบวก 4,000 จนจบการต่อสู้นั่นเองเดี๋ยวอธิบายก่อน Iris Knight ก็คือเกรด 2 ตัวนี้นั่นเองครับผม ดังนั้นเดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่า สมมุติทำอย่างนี้ ต่อ boost เรียบร้อย สมมุติ Lily Knight ทำการ boost ให้ Iris Knight แน่นอนครับผมว่าพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 10,000 บวก 6,000 บวกจาก skill อีก 4,000 ก็คือ 20,000 นั่นเองนะครับผม แต่บวกจนจบการต่อสู้เท่านั้น ดังนั้นพอตีเสร็จปุ๊บ พลัง 4,000 ที่บวกอยู่ก็จะหายไปทันที หรือสมมติอยู่ช่อง rear guard boost ตีเสร็จแล้ว 20,000 เสร็จแล้วพอตีเสร็จปุ๊บ พลังโจมตีก็จะเหลือแค่ 10,000 ต่อให้ได้ stand ตัวนี้มา 4,000 ที่บวกให้ก็จะไม่อยู่แล้วนะครับผม เพราะว่ามันบวกจนจบการต่อสู้เท่านั้น ดังนั้นสู้เสร็จพลังก็จะหาย มันจะต่างกับบวกจนจบ turn ให้เข้าใจไว้ด้วยนะครับผมว่ามันไม่เหมือนกัน นี่คือความสามารถของ Lily Knight of the Valley นั่นเองครับผม เก่งมากๆเลย เพราะว่าต่อ boost ได้ถึง 20,000 ง่ายๆเลยครับผมไม่ต้องจ่ายค่า cost อะไรเลย เกรดหนึ่งตัวถัดมาครับผมกับโคโรล่าดราก้อนซึ่งไม่มีเอฟเฟกต์ครับผมขอข้ามไปเลยละกัน เกรดหนึ่งตัวต่อมาก็จะเป็นคาราเมลป๊อปคอร์นนะครับผม ความสามารถประเภท Active เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผมมีค่า cost คือ Counter Blast 1นั่นเองเดี๋ยวพี่ชินเตรียมไว้ก่อนสมมติมี Counter Blast ไว้1นะครับผมก็คือโดนไปแล้ว1 damage ถ้าเกิดจ่าย Counter Blast unit นี้จะพลังโจมตีบวก 1,000 จนจบ turn นั่นเองครับผมก็คือต่อให้ได้ stand ตีขึ้นมาอีกก็พลังก็จะไม่หายนะครับผมแล้วก็เนื่องจากเป็นความสามารถประเภท Active ดังนั้นเนี่ยใน1 turn ใช้กี่ครั้งก็ได้ตราบใดก็ตามที่เรายังมี Counter Blast ไว้ให้จ่ายนะครับผมสมมุติพี่ชินมี5 damage เลยก็คว่ำ5เพื่อบวกพลังรัวๆเลยก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่จะใช้นั่นเอง นี่ความสามารถที่น่ารักของคาราเมลป๊อปคอร์นนั่นเองครับ มาดู unit เกรดหนึ่งตัวถัดมาครับผมกับนี่เลย Maiden of Blossom Lane นะครับผมหรือก็คือ Perfect Guard นั่นเอง ซึ่งการใช้งานนั้นค่อนข้างจะเข้าใจกันง่ายอยู่แล้วครับผมนั่นก็คือถ้าเกิดเรามี vanguard เป็น clan เดียวกันนี่คือ clan เนโอเนกตาถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามโจมตีมา เราอยากจะป้องกันให้แบบว่าชัวร์ๆนะครับผมก็สามารถใช้ความสามารถ Perfect Guard ส่งลงไปป้องกัน แล้วก็จ่ายค่า cost เป็นทิ้งเนโอเนกตาจากบนมือ1ใบนะครับผมตัวไหนก็ได้ ขอแค่เป็น clan เดียวกันนั่นเอง การโจมตีในครั้งนี้ก็จะปลอดภัย 100% นั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าไม่ฮิตกันแน่นอน แต่การโจมตีครั้งอื่นๆ อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะ เพราะว่ามันกันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมนั่นก็คือความสามารถของพิทักษ์นั่นเอง และที่สำคัญที่สุดก็คือสามารถใส่ได้เพียงแค่ 4 ใบเท่านั้นนะครับผมห้ามใส่เกินมากกว่านี้ แต่ถ้าเกิดจะใส่น้อยกว่า 4 อันนี้ไม่ว่ากัน จะไม่ใส่เลยก็ไม่ผิดนะครับผมแล้วแต่ชื่นชอบเลย โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถของ unit เกรด 2 กันต่อเลยดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้าง เกรด 2 ใบแรกก็คือ Iris Knight นั่นเอง ซึ่งความสามารถนั้นเขาไม่มี แต่เอาไว้เล่นคู่กับ unit Lily Knight of the Valley ได้นั่นเองครับผมงั้นขอข้ามเลยนะจ๊ะ unit เกรด 2 ตัวถัดมาครับผมกับนี่เลย อัศวินแห่งพืชพันธุ์ยีนนั่นเองครับผมความสามารถก็จะคล้ายๆกับตระกูลควายเมื่อกี้นะครับผมนั่นก็คือความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เท่านั้นนะครับผม นำ unit นี้ไปไว้ใบบนสุดของกองการ์ดคุณนั่นคือค่า cost นั่นเอง เมื่อ unit นี้ทำการโจมตี vanguard ถ้าเกิดโจมตีฮิตนะครับผมหรือคือโจมตีฮิตสำเร็จนั่นเอง ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan เนโอเนกตาสามารถจ่ายค่า cost นะครับผม ถ้าเกิดจ่ายเราสามารถหาการ์ดที่ชื่ออัศวินแห่งการเก็บเกี่ยวยีนนะครับผมไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดของคุณ และ call ลงช่อง rear guard ในสภาพ rest จากนั้นก็สลับกองการ์ดนั่นเองเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า เดี๋ยวก็หนึ่งคงต้องมี vanguard ไว้ก่อน แล้วก็มี rear guard อยู่ช่องนี้สมมติต่อ boost นิดนึงแล้วกันจะได้แรงๆหน่อยนะครับผม จากนั้นก็เอายีนโจมตี ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามไม่ป้องกันนะครับผมคือโจมตีฮิตนั่นเอง หรือว่าป้องกันไม่อยู่แต่อย่างใดนะครับผมความสามารถของยีนก็จะทำงานนะครับผมนั่นก็คือ ให้ยีนตัวนี้นะครับผมยีนร่างเกรด2เก็บเข้ากองก่อนนะครับผมจากนั้นให้หาร่างเกรด3หรือคืออัศวินแห่งการเก็บเกี่ยวยีน call มาในช่อง rear guard ช่องไหนก็ได้ในสภาพ rest นั่นเองครับผมก็แน่นอนว่าเอาไปตีต่อไม่ได้แล้วก็ต้องลุ้น stand trigger กันนั่นเองครับผมแต่ถ้าเกิด stand ก็สามารถตีได้อีกนั่นเองยังไงก็ว่าไป แล้วก็อย่าลืมสลับกองการ์ดด้วยนะครับผมนี่คือความสามารถของอัศวินแห่งการเก็บของการแห่งพันธุ์พืชยีนนั่นเองครับผมถ้าเป็นเก็บเกี่ยวจะเป็นร่างเกรด3นะจ๊ะชื่อมันจะคล้ายๆกันพี่ชินขออภัยนะครับผมก็ใช้งานไม่ยากจริงๆความสามารถไม่เหมือนกันทุกตัวแหละก็คือตี hit vanguard เปลี่ยนตัวเองออกมาในสภาพ rest แล้วก็เปลี่ยนร่างนั่นเองครับผม เกรด2ตัวถัดมานั่นก็คือ ปีกที่ปกคลุมท้องฟ้าซีมลุกนั่นเองครับผมคือจะเป็นความสามารถเรียกได้ว่า Special Intercept นั่นเองสมมติพี่ชินมี vanguard เป็นแบบนี้ แล้วก็มีซีลุกอยู่ข้างๆนะครับผม ฝั่งตรงข้ามโจมตีมา ถ้าเกิดพี่ชินเอาตัวนี้เข้าไปทำการ Intercept หรือคือการป้องกันนั่นเองครับผมก็จะพลังป้องกันบวกอีก 5,000 คือเดิมปกติเกรด 2 จะแค่ป้องกัน 5,000 ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ความสามารถของซีมลุกนี้ พลังป้องกันก็จะเพิ่มอีก 5,000 เป็นกันได้ 11,000 นั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าใช้งานได้ง่ายๆเลยเดี๋ยวขอเน้นย้ำกันอีกทีนึงครับผมว่าการใช้งาน Special Intercept หรือการ Intercept เนี่ยจะต้องใช้เฉพาะตอนยืนอยู่ช่องนี้หรือช่องนี้เท่านั้นคือ rear guard ซ้ายขวาหน้าเท่านั้นอยู่ข้างหลัง Intercept ไม่ได้นะจ๊ะและการป้องกันจากบนมือก็ไม่ใช่ Intercept นะผมอันนี้เรียกได้ว่าการ call มาการ์ดเฉยๆดังนั้นขอให้เข้าใจได้ว่ามันไม่เหมือนกันการ Intercept จะต้องเกิดจากเฉพาะช่องหน้าซ้ายขวาเท่านั้นและส่งมา Intercept อย่างนี้นะครับผมถึงจะเรียกว่าการ Intercept ที่ถูกต้อง เกรด2ไปถัดมาครับผมกับนี่เลย ปราชต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อิลมินซูนั่นเองครับผม ความสามารถเพชร auto เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard นะครับผมให้เปิดดูการ์ดใบบนสุดของกองของคุณถ้าเกิดการ์ดที่เปิดเป็น clan เนโอเนกต้าเกรด1หรือเกรด2ก็ได้ให้ call ลงช่อง rear guard ถ้าเกิดไม่ใช่ก็ไว้ที่เดิมแล้วก็สลับกองการ์ดนั่นเองครับผมเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันสมมติ unit ตัวนี้เข้ามาในช่อง vanguard เปิดการ์ดใบบนสุดสมมุติเป็น เกรด1ก็ call ได้เลยลงช่องไหนก็ได้นะครับผมหรือจะเปิดได้เกรด2ก็ call ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดเปิดได้เกรด0หรือเกรด3นะครับผมก็จะเรียกได้ว่ามันก็จะแป๊กไปนั่นเองก็กลับเข้ากองแล้วก็สลับไปนั่นเองครับผมแล้วก็จะใช้ได้แค่นี้เพราะว่าเป็นความสามารถประเภท auto ที่เกิดเมื่อลงมาเท่านั้นดังนั้น turn หน้าก็จะใช้ไม่ได้แล้วต้องลงตัวใหม่มาถึงจะใช้ได้นั่นเองครับผมแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นความสามารถที่เรียกพวกได้ไวมากๆเลยครับผมกับปลาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อิลมินซูนั่นเอง มาดูเกรด2ใบถัดมากันบ้างดีกว่าครับผมกับนี่เลย Hey Yo Pineapple นะครับผมหรือก็คือ น้องหรือคุณหรือลุงหรืออะไรก็ได้สับปะรดนะครับผมที่มีความอินดี้ค่อนข้างสูงนะครับผมนะแถมดูมีการ ฟังเพลงอยู่ด้วยนะครับผมมีการใช้ หูฟังแล้วก็เครื่องเล่นดนตรีนั่นเองพี่ชินจะไม่พูดถึงว่ามันเป็นไออะไรสักอย่างนะครับผมเพราะว่าพี่ชินกำลังไออยู่นั่นเองเอ้ยไม่เกี่ยว งั้นมาดูกันดีกว่าความสามารถของเขาคืออะไรบ้างนั่นเองนะครับผม ความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผมเมื่อ unit นี้ทำการโจมตีถ้า van จำนวน vanguard ทำจำนวน vanguard และ rear guard และหรือ rear guard clan โอเนกต้าของคุณมี4ใบหรือมากกว่า unit นี้พลังโจมตีบวก 3,000 จนจบการต่อสู้นั่นเองครับผมดังนั้นให้เข้าใจง่ายๆถ้าเกิดในสนามเรามีตั้งแต่4ใบขึ้นมานั่นเองเมื่อตัวนี้โจมตีก็จะบวก 3,000 นั่นเองครับผมก็จะกลายเป็น 11,000 นั่นเองยกตัวอย่างดูดีกว่าสมมติตัวนี้อยู่ vanguard ก็ได้1ใบ2ใบ3ใบ4ใบแบบนี้แล้วกันพอมี4ใบปุ๊บเมื่อตัวนี้โจมตีก็จะพลังโจมตีบวกอีก 3,000 นั่นเองครับผมก็จะต่อ boost ยังไงก็ได้ก็เรียกได้ว่าเป็น unit ที่ตี pure ๆก็โหดแล้วนั่นเองครับผมแถมเหมาะกับการรับผลจาก stand trigger ด้วยนะเพราะถ้าเกิด stand ออกมาแล้วเนี่ยตีอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นประมาณ 16,000 ถ้าเกิดเราบวกพลังเข้าไปหรือถ้าเกิดไม่บวกก็ยัง 11,000 อยู่ดีก็ยังตีแรงอยู่นั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าเก่งมากๆเลยกับ Hey Yo Pineapple นั่นเองนะครับผมซึ่งเก่งมากๆเลย เกรด2ไปสุดท้ายนั่นก็คือ Glass Beast Dragon นั่นเองครับผมหรือก็คือมังกรที่ช่วยมาจั่วนั่นเองความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้มีค่า cost เป็น Counter Blast 2ใบนะครับผมเมื่อ unit นี้ทำการโจมตีฮิตสำเร็จเดี๋ยวเตรียมค่า cost ก่อนนะครับ2ใบถ้าเกิดโจมตีฮิตสำเร็จซึ่งไม่จำเป็นจะต้องตี hit vanguard นะครับจะตี hit rear guard ก็ได้ขอแค่ตีฮิตก็พอถ้า vanguard ของคุณเป็น clan เนโอเนกตาสามารถจ่ายค่า cost นั่นก็คือคว่ำ2ใบ ถ้าเกิดจ่ายก็จั่วการ์ด1ใบนั่นเองครับผมก็คือคว่ำ2จั่ว1นั่นเองง่ายๆ สมมุติเอาตัวนี้โจมตี ไม่ต้องตี van ก็ได้นะครับ จะตี rear ก็ได้ขอแค่ตีฮิตก็พอ สมมุติตีฮิตละฝั่งตรงข้ามไม่กันละ ก็ counter blast 2แล้วก็จั่วเพิ่มขึ้นมา 1 ใบนั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าใช้งานได้ไม่ยากเลย แถมไม่ต้องตี hit vanguard นะครับผมตี hit rear guard ก็ได้ซึ่งใช้งานไม่ยากเลยครับผมก็เก่งจริงๆกับ Glass Beast Dragon ต่อมาก็จะมาลุยกันเกรด 3 ดีกว่าครับผม เดี๋ยวขอเริ่มที่ unit ตัวนี้ก่อนละกันกับอัศวินแห่งการเก็บเกี่ยวยีนนั่นเอง ความสามารถประเภท auto เกิดที่ rear guard นำ unit นี้ไปวางไว้บนสุดของกองการ์ดแล้วก็จะเป็นค่า cost นั่นเองนะครับผม เมื่อ unit นี้ทำการโจมตี hit vanguard สำเร็จนะครับผมคือโจมตี vanguard เข้านั่นเอง ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan เนโอเนกตาสามารถจ่ายค่า cost คือเอานำใบนี้ไปไว้บนสุดของกอง และให้หาการ์ดชื่ออัศวินแห่งพืชพันธุ์ยีนก็คืออาร่างเกรด2นั่นเองครับผม ไม่เกิน 2 ใบจากกองการ์ดของคุณ call ลงช่อง rear guard จากนั้นก็ทำการสลับกองการ์ดนั่นเอง และแน่นอนว่า call มาในสภาพ rest นั่นเองครับผม เดี๋ยวใช้ให้ดูดีกว่า เดี๋ยวก่อนอื่นพี่ชินคงต้องมี vanguard ตัวนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็มีตัวนี้อยู่ช่องข้างๆ พี่ชินทำการเอายีนโจมตีและเกิดโจมตี hit vanguard ขึ้นมา จ่ายค่า cost ครับผมใบนี้กลับเข้าไปไว้ในบนผสมของกองก่อนนะครับผมเก็บกลับเข้าไปก่อน จากนั้นก็สามารถอัญเชิญนะครับผม อัศวินแห่งพืชพันธุ์ยีนร่างเกรด 2 ได้ไม่เกิน 2 ใบนั้นคือถ้าเกิดเรามี 2 ใบก็เอา 2 ใบเข้ามาก็ได้ call ลงมาในช่อง rear guard ในสภาพ rest นั่นเองครับผม ดังนั้นก็จะกลายเป็นว่าอ๋อถ้าเกิดร่าง 012 ตีฮิตก็จะ up เกรดบวก 1 ไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ถ้าเกิดเกรด 3 ตีฮิตก็จะกลายมาเป็นเกรด 2 2 ใบนั่นเอง แล้วถ้าเกิดเกรด 2 ตีฮิตมันจะกลายเป็นเกรด 3 ใหม่ก็จะวนไปเรื่อยๆนั่นเองครับผม ก็เรียกได้ว่าแตกหน่อนะครับผม หรือว่าแตกเผ่าพันธุ์ได้เก่งจริง ๆ เลยสำหรับอัศวินแห่งการเก็บเกี่ยวยีนนั่นเองครับ ต่อมานะครับผมก็จะต้องดูเกรด 3 ใบถัดไปนั่นเองครับผมว่าจะเป็นตัวอะไรดีเอาตัวอะไรก่อนดีนะตัวนี้ก่อนละกันนะครับผมกับนี่เลย ร่างอวตารแห่งพฤกษานะครับผมเบเฮมอธนะครับความสามารถมี 2 อย่างด้วยกันความสามารถแรกความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard มีค่า cost เป็น counter blast 2ใบนะครับผม เมื่อ unit ใบนี้ทำการโจมตี vanguard hit สำเร็จ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่าย เราสามารถเลือก rear guard clan เนโอเนกตาหนึ่งใบของคุณทำการ stand unit นั้นนั่นเองครับผมสมมติพี่ชินเป็นอย่างนี้ละกัน ตัวนี้คือสั่งโจมตีไปแล้วหรือยังไงก็ตามนะครับผมหรือว่าเขาสามารถเข้ามาจากความสามารถของ unit อื่นก็ดี ถ้าเกิดเอาเบเฮมอธโจมตี vanguard และโจมตีฮิตขึ้นมาพี่ชินสามารถจ่ายค่า cost คือคว่ำ2ใบนะครับผมคว่ำ2ใบนะครับผมจากนั้นก็เลือก rear guard 1ใบ stand ได้นั่นเองอ๋อ มันก็จะช่วย stand นะครับผมให้กับ rear guard แล้วนั่นเองทำให้สามารถบุกได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับผมนี่คือความสามารถอย่างที่1ความสามารถอย่างที่2ครับผมความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เท่านั้นงั้นก็คงต้องอยู่ข้างๆนะครับผมอยู่แบบนี้ ความสามารถประเภท auto เกิดที่ rear guard มีค่า cost เป็น counter blast 2อีกแล้วนะครับผม เมื่อ unit นี้ทำการโจมตี hit vanguard สำเร็จ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่ายและสามารถเลือก rear guard clan เนโอเนกตาเกรด 1 หรือต่ำกว่าของคุณ 1 ใบทำการ stand unit นั้นครับผมเดี๋ยวสมมติพี่ชินมีเกรด 1 ที่ rest ไปแล้วละกันนะครับผมมี counter blast ไป 2 ใบ เมื่อตัวนี้ที่อยู่ในช่อง rear ตี hit สำเร็จนะครับผมก็จ่าย counter blast 2แล้วก็เลือก stand นั่นเองโอ้ไม่ยากไม่ยากครับผม ก็เรียกได้ว่าใช้งานไม่ยากเลยคือตี hit แล้วก็ stand นั่นเอง ขึ้นอยู่กับว่าจะอยู่ vanguard หรือ rear guard อยู่ vanguard ก็ stand rear ตัวไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดอยู่ rear guard ก็ stand ได้แค่เกรดหนึ่งเท่านั้นเองครับผม นั่นคือความสามารถที่น่ากลัวของเล่าวตารแห่งพฤกษาเบเฮมอธนั่นเองนะครับ มาดู unit ตัวถัดมานะครับผมเกรด 3 ใบต่อมานั่นก็คือตัวนี้เลย วาลคิลี่แนวหน้าลอเลนนะครับผม ซึ่งความสามารถของเธอนั้นใช้งานง่ายมากๆความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้ เมื่อ unit นี้ทำการโจมตี vanguard เน้นนะครับ เมื่อตัวนี้สั่งตี vanguard เท่านั้น ถ้าเกิดตี rear guard effect ไม่เกิดนะครับ ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan เนโอเนกตา unit นี้พลังโจมตีบวก 2,000 จนจบการต่อสู้นั่นเอง ก็คือถ้าเกิดตัวนี้ตี vanguard ก็พลังโจมตีเป็น 12,000 ถ้าเกิดตี rear guard ก็ไม่ได้บวกแต่อย่างใดนะครับผม เพราะว่าจะเป็นเอฟเฟกที่เฉพาะตี vanguard เท่านั้น แต่แน่นอนผมว่าถ้าเกิดต่อ boost ด้วยพลังสัก 8,000 ขึ้นไปแล้วก็ถึง 20,000 ได้ง่ายๆแน่นอนครับผมในการโจมตี vanguard นั่นเอง เก่งจริงๆครับผมกับวาลคิลี่แนวหน้าล่อเร็ว มาดูเกรด 3 ใบสุดท้ายกันแล้วนะครับผมกับนี่เลย Maiden of Telling Rose นั่นเองครับผมซึ่งเป็น unit ที่ เรียกได้ว่าโดดเด่นมากๆ 1 คือพลังโจมตี 11,000 และ ความสามารถมี 2 อย่างด้วยกันนะครับผม ความสามารถอย่างแรกความสามารถประเภท Continue เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้ ถ้าคุณมี unit ที่ไม่ใช่ clan เนโอเนกตาในช่อง vanguard หรือ rear guard พลังโจมตีตัวนี้จะลบ 2,000 ทันทีครับผม ดังนั้นก็คือ หมายความว่าถ้าเกิดคุณจะเล่น Maiden of Telling Rose ห้ามมี unit clan อื่นปะปนมาใน deck เด็ดขาดนะผม เพราะถ้าเกิดเข้ามาในสนามและเป็น clan อื่น แล้วก็พลังโจมตีจะลด 2,000 ทันที แต่จริงๆแล้วเราก็น่าจะไม่ได้เล่น clan อื่นอยู่แล้วนะครับ นั่นก็จะเล่นล้วนๆอยู่แล้วนั่นเอง ความสามารถอย่างที่ 2 ครับผม ความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard เท่านั้น Counter Blast 1 และทิ้งการ์ดชื่อ Maiden of Telling Rose 1 ใบบนมือนะครับผมเป็นค่า cost หรือก็คือความสามารถประเภท Persona Blast นั่นเองนะครับผม ถ้าเกิด unit ตัวนี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ เราสามารถจ่ายค่า cost ครับ ถ้าเกิดจ่าย เราสามารถเปิดดูการ์ดใบบนสุดไม่เกิน 5 ใบนะครับผมจากกองการ์ดของคุณคือน้องจะเปิด 1 ใบหรือ 2 ใบก็ได้ แต่ส่วนมากก็มักจะเปิด 5 อยู่แล้วนะครับผม จากนั้นให้ค้นหาการ์ด clan เนโอเนกตาอะไรก็ได้ ไม่เกิน 2 ใบจะคือจะ 1 ใบ 2 ใบหรือไม่เอาเลยก็ได้นะครับผม จากที่เปิดดูลงช่อง rear guard นะครับผมโดยห้ามซ้ำที่กันจากนั้นสลับกองการ์ดเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า สมมุติพี่ชินมีค่า cost ก่อนอย่างนี้ละกันนะครับผม ตัวนี้โจมตี ถ้าเกิดโจมตี hit Vanguard ปุ๊บ จ่ายค่า cost และต้องทิ้งตัวเองจากบนมือ 1 ใบลง drop zone นะครับผม ถ้าเกิดไม่มีก็ใช้ไม่ได้นะจ๊ะ อ่ะ ทิ้งปุ๊บ พี่ชินก็สามารถเปิดการ์ด5ใบบนครับผมสมมติเปิดมาได้อ่ะ เปิด5ใบบน 1 2สมมติเปิด5ใบบนมาได้อย่างนี้อ่ะ เกิน ก็สามารถเลือกอะไรก็ได้ 2 ตัวจากในนี้ครับผม เข้ามาในช่อง rear guard ได้เลยนะครับผม แต่ห้ามซ้ำที่กัน ซ้ำที่กันคือยังไง คือไม่สามารถลงแบบนี้ แล้วก็ลงอย่างนี้ไม่ได้นะครับผม แต่ก็คือสามารถลงช่องแยกนั่นเอง อาจจะเอาตัวหนึ่งมาลงช่องนี้ ตัวหนึ่งลงช่องนี้ก็ได้นะครับผม หรือจะเอาลงอย่างนี้ก็ได้ ลงอย่างนี้ก็ได้ ยังไงก็ได้ครับผม แล้วแต่ชอบเลย และนั่นก็ผมว่าสามารถโจมตีต่อได้นั่นเอง หรือถ้าเกิดว่ามี unit ที่ อยู่ที่เดิมอยู่แล้วสมมติยกตัวอย่างเช่น มีตัวนี้อยู่นะครับผม แล้วใช้เอฟเฟกต์เปิด 5 ใบบนสมมติเอาใบนี้ก็สามารถลงทับตัวนี้ก็ลง drop zone ได้ แล้วก็ตีต่อได้นั่นเองครับผม ก็เรียกได้ว่าเก่งกาจมากๆเลยสำหรับ Maiden of Tailing Rose นั่นเองครับผม โอ้โห เก่งกาจจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดตีฮิตขึ้นมานี่คือรู้เรื่องครับผม มีการโจมตีเพิ่มเติมอีกครั้งหรือ 2 ครั้งแน่นอน สำหรับ unit ต่างๆครับผมที่เป็น skill ของ unit ต่างๆใน clan เนโอเนกต้านั้น คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่าหมดทุก unit แล้วนั่นเองสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเล่น clan เนโอเนกต้าแล้วก็ต้องขอบอกว่าสำหรับการในชุดนี้นั้นมีการวางจำหน่ายแล้วนะครับผมในชุด VGT BT05-1 นะครับผมสามารถหาซื้อหาจับจองกันเป็นเจ้าของได้แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกครับผมว่าถ้าเกิดหาซื้อไม่ได้จริงๆ ก็สามารถติดตามนะครับผมสั่งซื้อได้ทาง Facebook ของไม่ชินนะครับผมก็จะมีทีมงานคอยรับเรื่องนะครับผมสามารถติดต่อได้ทางของกล่องข้อความเลยนั่นเองนะครับผมหรือถ้าเกิดไม่สั่งซื้อก็ไม่เป็นไรครับผมเข้ามาสอบถามพูดคุยหรือว่าให้กำลังใจกันก็ได้นะครับผมจะยินดีมากๆเลยนะครับและแน่นอนครับผมว่าอยากจะให้ช่วยกันแชร์นะครับผมช่วยกันไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่เราจะได้มีคนรู้จักแวนการ์ดกันเยอะๆจะได้เล่นกันสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับผมจะได้มีเพื่อนมาเล่นแวนการ์ดกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมพี่ชินกับการรีวิว skill ต่างๆของ clan เนโอเนกต้าคงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปหน้านั้นก็จะเป็น combo กันต่อแน่นอน และต่อจาก combo ก็เป็นรอยัลพาราดินกันแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย